ต่อจากนี้ไป ปริยวิทย์ขอนำเสนอ นิยายวาย เรื่อง ฟีโรโมน ฮอร์โมนเหวี่ยงรัก วันนี้เสนอเป็นตอนแรก ตอนที่หนึ่ง ชื่อตอนว่า Fly Fox นิยายเรื่องนี้สร้างสรรค์ขึ้นจากจินตนาการ ทุกตัวอักษรไม่มีสิ่งใดหรือสถานที่ใดที่มีอยู่จริง ปริยวิทย์สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ฟ็อกหลงไหลในไซเบอร์ที่ตัวเอง และเพื่อนสรรสร้างขึ้นมากับมือ และมักจะภูมิใจเสมอ เมื่อเขาขายมันได้เป็นเงินที่มากมายมหาศาล จากเด็กนักเรียนนอกที่ทำโปรเจกต์เพื่อสนองความท้าทายของตัวเอง จนพอรู้ตัวอีกที เขากับนิกกี้และไมค์รวมถึงกลุ่มเพื่อนที่ถลำลึกเข้าไปในวงการไซเบอร์แบบเต็มตัว จนถอนตัวไม่ขึ้นไปซะแล้ว ชื่อของไฟฟ็อกจึงเป็นที่รู้จักในวงการนี้เป็นอย่างดี กว่าจะมาเป็นไฟฟ็อกในวันนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ถึงจะบอกว่าพวกเขามีความสามารถมากแค่ไหนก็ตามฟ็อกชื่อที่เป็นที่ยอมรับของเพื่อนทุกคนว่าเนียบมากแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องงาน ฟ็อกชื่อนี้ทุกคนรู้จัก มีเพียงแค่นั้น นอกจากนั้นก็ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเขา แต่ถ้าว่าใครเราจะสน ไม่มีใครติดใจอะไรอีกแล้ว เพราะตอนนี้ฟ็อกถูกยกให้เป็นเจ้าชายของวงการไฟเบอร์ไปซะแล้ว คำว่าหัวหน้ากลุ่ม จึงไม่ได้หนีไปไกลจากตัวเขาเลย มันกลายเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ทั้งที่ไม่ได้เสนอตัวเลยสักนิด ฟอก จริงๆแล้วงานเรามันไม่ได้มีปัญหาเลยสักนิด ไอ้ที่มีปัญหา คือลูกค้างั่งนั่นต่างหากล่ะ เรื่องมากจริงๆ ปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย เสียงของนิกกี้บ่นอุบทันทีที่วางสัมภาระลงบนโต๊ะทำงานของตัวเอง เขาเหลือบตามองเพื่อนที่กำลังหงุดหงิดใจ เกี่ยวกับลูกค้าที่เพิ่งออกไปพบมา เห็นบ่นอุบเรื่องลูกค้าคนนี้หลายครั้งแล้ว แต่นิกเองก็ไม่เคยคิดปฏิเสธการรับงานจากลูกค้าเลยสักครั้ง ถ้าไม่ใช่คำสั่งของฟ็อก เขาก็ไม่คิดปฏิเสธงานด้วยตัวเอง เดี๋ยวกูจัดการเอง ฟ็อกยกยิ้มมุมปากก่อนจะตอบออกไป พร้อมกับวางปากกาลงบนเอกสารที่ตัวเองกำลังตรวจสอบ เขารู้ดีว่านิกเหนื่อยมากแค่ไหน กับงานนี้ ถึงจะบ่นตลอด แต่ก็ไม่เคยขอไม่รับงานเลยสักครั้ง โอ้ สวรรค์ ช่างสรรสร้างให้คนอย่างมึง มาเป็นเพื่อนของกูซะจริงๆ พ่อเทพบุตรของฉัน พอได้แล้วนะ ขนลุก ฟอกปัดมือของเพื่อนออกทันที ในขณะที่ทำท่าทางเข้ามาเกาะแกะ อย่างกับพวกสาวๆในบัตเตอร์ไฟ ที่เป็นบาร์กึ่งอาบอบนวดชื่อดังที่หนุ่มๆปรารถนาที่จะได้เข้าไปสักครั้ง จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องยากกับการเข้าผับเข้าบาร์สำหรับคนที่หาเงินเก่งอย่างเช่นคนของไฟฟ็อก ถ้ามันไม่แพงมากนัก และมีเวลามากพอ <laughs> นายสองคนเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> เสียงหัวเราะของคนที่เดินตามหลังมาทำให้หน้าตาของคนที่ดูจริงจังตลอดเวลาอย่างฟ็อก นั้นผ่อนคลายลงไปได้เสมอ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงและเห็นหน้าของไมค์ผู้ชายร่างบางที่หัวใจนั้นแมนสุดๆ บ่อยครั้งที่ฟ็อก เผลอลอบแอบมองใบหน้าแอบหวานของเพื่อนคนนี้ เพราะคำว่าเพื่อนที่ค้ำคอเขาอยู่เสมอ จนหายใจแทบไม่ออกทุกทีที่อยู่ใกล้ ไมค์กระโจนเข้ามาล็อกคอเพื่อนสนิททั้งสอง แล้วหัวเราะล่าอย่างที่เขาเคยทำอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องร้ายแรงแค่ไหน เขาก็จะเป็นเหมือนแบตเตอรี่ให้กับเพื่อนเสมอ เอาอย่างนี้ไหม ไว้คราวหน้า ฉันจะไปพบกับลูกค้าคนนี้แทนพวกนายเอง แล้วมาดูซิว่า จะเรื่องมาก มากแค่ไหน จริงเหรอไม้ ขอบใจมากนะเพื่อนรัก นายช่างแสนดีกับเพื่อนเสมอเลยจริงๆให้ตายเหอะ นิกกี้เขายิ้มปากกว้าง ก่อนจะเปลี่ยนไหล่ที่เกาะใหม่มาเป็นเพื่อนอีกคนที่ช่างแสนดีเสมออย่างที่เขาพูด ฟอกเหลือกตามองบนแล้วกรอกกลิ้งไปมาอย่างเอือมละอากับพฤติกรรมของเพื่อนที่มักจะปากหวานเสมอเมื่อได้รับผลประโยชน์ที่น่าพอใจ ผ่านให้เกิดความหมั่นไส้ จนต้องร้องขัดออกมา ไม่ได้ จะให้ไมค์มาเหนื่อยแทนแกขนาดนี้ได้ยังไง กูไม่อนุญาต เชี่ยนี่ ได้ไงอะ ไมค์เขาเต็มใจหรอกนะ นิกเถียงพร้อมหันไปทางไมค์เพื่อขอความช่วยเหลือ เพื่อนร่างบางจึงพยักหน้าทีๆพร้อมกับรอยยิ้มอย่างจริงใจ งั้นส่วนแบ่งในครั้งนี้ ฉันจะหักให้ไมค์ด้วยเลิกพูด ปากที่อ้าออกพร้อมจะสาดน้ำเสียงแข็งใส่เต็มที่ กลับอ้าค้างไว้อย่างนั้นเมื่อเจอคำขาดของเพื่อนสนิท ที่พ่วงตำแหน่งเป็นหัวหน้างาน ในไฟฟ็อกไปพร้อมกัน นิกเลือกที่จะหุบปากเงียบเมื่อสีหน้าเคร่งครัดของฟ็อก ที่มองมาพร้อมกับสายตาเอาเรื่อง จนเขา ต้องคิดอยู่ในใจว่า ถ้าเป็นไมค์สำหรับฟ็อกนี่ แตะไม่ได้เลยจริงๆ เมื่อไหร่ มึงจะบอกไมค์สักทีวะ บอกเรื่อง นี่ถ้ามึงไม่ใช่หัวหน้าของกูแล้วก็ กูจะกระโดดถีบยอดหน้ามึงไปแล้วนะนี่ให้ตายเหอะ กระโดดถีบในฐานะเพื่อนก็ได้นิก ฟอกเอ่ยน้ำเสียงท้าทายพร้อมกับรอยยิ้มมุมปาก สายตาล่องลอยเหมือนหัวใจที่ล่องลอยไปไกลไร้จุดหมายของเขาในตอนนี้ ไม่ละครับผมเกรงใจ ปากดีไปเถอะ ระวังสุนัขจะคาบไปรับประทาน แล้วจะหาว่ากูไม่เตือน เจ้าชายแห่งไฟฟ็อก เปล่งเสียงออกมาได้แค่นั้น แล้วก็เงียบไป เหมือนอย่างเช่นทุกครั้ง เวลาที่ถูกเตือนเกี่ยวกับเรื่องนี้ สองปีมาแล้วตั้งแต่ไมค์เข้ามาร่วมงานกับไฟฟ็อก สายตาของเขาก็ไม่เคยมองใครอีกเลย ยังเคยพูดกันเล่นๆเวลาที่เมาหัวราน้ำ กับนิกสองคนว่า ถ้าชาตินี้เขาไม่ได้ไมค์มาเป็นเมีย ก็จะไม่ขอมองใครอีกเลย โง่เง่าสิ้นดี ขี้ขลาดตาเขาขนาดนี้ จะได้เมียเมื่อไหร่ แถมยังพูดอีกว่าต้องเป็นไมค์คนเดียวเท่านั้นอีกด้วย ไอ้ฟอกเอ้ย นิกยกมือหนาขึ้นเขย่าศีรษะของเพื่อนไปมาแรงๆสองสามที โดยที่อีกฝ่ายก็ยอมให้ทำ เพราะตอนนี้ก็เริ่มตึงๆได้ที่แล้ว นอกจากเรื่องงานแล้ว นิกกี้ก็คือเพื่อนที่รู้ใจที่สุดในโลกแล้ว เรื่องอื่นฉลาดหมด ยกเว้นเรื่องนี้อยู่เรื่องเดียว รู้ถึงไหน อายถึงนั่นเลยนะเว้ยเฮ้ย ฟอกไม่ยอมคุยต่อ แต่กลับลุกพรวดขึ้น แล้วเดินตรงไปเข้าห้องนอนทันที โดยที่ไม่ล่ำลาเพื่อนร่วมก๊วนอย่างนิก เขาเดินโซเซ กลับเข้าห้อง ด้วยฤทธิ์สุรา ที่ดื่มหมดไปเกือบคนละสามไห อาการกลุ่มๆอย่างนี้ มันอยากจะตรงดิ่งเข้าห้องของอีกคน แล้วจับกดให้มันรู้แล้วรู้รอดไป คิดแล้วก็ต้องหยุดเอาไว้แค่นั้น ก่อนจะสลัดใบหน้าแดงกล่ำให้ได้สติกลับคืนมา แล้วเดินขึ้นบันได เลี้ยวเข้าห้องตัวเองอย่างน่าเสียดาย ร่างแกร่งกระโดดขึ้นเตียง ทั้งเสื้อผ้าที่ใส่ทำงานมาทั้งวัน เพราะน้ำเมาจำนวนมากที่ซึมผ่านเข้ากระแสเลือด จมใบหน้าหล่อเหลา ลงกับหมอนหนุนใบใหญ่ ปล่อยให้สมองได้พักผ่อนอยู่กับที่ ในท่านั้นอย่างเป็นอิสระ แต่ทว่า ห้วงนิทราที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม กลับถูกมือของใครคนหนึ่งฉุดรั้งเอาไว้ด้วยการกระตุกแรงๆที่ปลายเตียง แรงสั่นสะเทือน ที่ทำให้เขาหลุดออกจากภวังค์ชั่วขณะ แล้วเหลือบขึ้นมองด้วยหางตาไปที่ปลายเท้าของตัวเอง ฟอก จะนอนทำไมไม่ถอดรองเท้าวะ อาบน้ำก็ไม่อาบ เหม็นเหล้าชิบหายเลย หงายขึ้น หงายขึ้นมา เดี๋ยวฉันเช็ดตัวให้ เร็วดี เสียงของไมค์ที่กำลังพยายามจับเขาให้พลิกตัวหงายขึ้นมา เผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่เขาหลีกเลี่ยงมาตลอดสองปีที่ผ่านมา หน้าอกแกร่งสีน้ำผึ้งถูกเผยออกให้เห็นกล้ามเนื้อแน่น ที่ใครเห็นก็ต้องกลืนน้ำลาย กับร่างที่เหมือนถูกพระเจ้าวาดประทานให้มาเป็นของขวัญ มือเล็กจับผ้าชุบน้ำเย็น เช็ดตามเนื้อตามตัว จนคนถูกเช็ดเนื้อเต้น แรงสัมผัสที่แผ่วเบาเหมือนจะทำให้สบายตัว แต่กลับทำให้เขาทรมานจนใจสั่นไหว ฟอกหลับตาลงแน่น ยังเหมือนคนน้ำตาตกใน เพราะเขาเอาชนะความขี้ขลาดของตัวเองไม่ได้สักที ไม่ ชอบนะ ในที่สุด คำพูดนั้นก็หลุดออกมาจากปาก ก่อนที่เจ้าตัวจะพลอยหลับไป อย่างไม่รู้ตัวว่าพูดอะไรออกมา คนดูแลถึงกับหยุดชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะประมวลเหตุการณ์ ว่าคงเป็นเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปเป็นแน่ <laughs> คงจะชอบที่เช็ดตัวให้สินะฟ็อก จบ อี พี แรก อี พี ที่หนึ่งกันไปแล้วนะครับ ปริยวิทย์หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะชอบนิยายวายเรื่องนี้ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยเหมือนกันนะครับ เอาไว้ติดตามตอนใหม่ในวันถัดไปนะครับ แอดจะทยอยอ่านนิยายวายที่มีอยู่ในสต็อกของปริยวิทย์ทั้งหมดออกมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ